ทรงเป็นนิยามแห่งความดี เป็นอัญมณีที่เลิศล้ำ สดสวยใสกระจ่างสว่างด้วยธรรม ด้วยน้ำพระทัยที่เมตตา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชาหวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี เวลา สิบนาฬิกาห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษา มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี อำเภอวารินชำราบ ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์จำนวนหนึ่งคน มีผู้ประกอบคุณงามความดีแก่ส่วนรวม เข้ารับพระราชทานรางวัลรัตโนบลจำนวนสองคน และมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ปริญญาโทและปริญญาตรี เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน สองพันแปดร้อยเจ็ด คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า บัณฑิตทั้งหลายกำลังจะออกไปประกอบอาชีพการงาน สร้างตัวสร้างฐานะ คงจะทราบกันดีว่าในชีวิตการงานของคนเราที่จะให้มีแต่ความราบรื่นสะดวกสบายอยู่ตลอดเวลาคงเป็นไปไม่ได้ ย่อมต้องมีปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ผ่านเข้ามาอยู่เสมอ ปัญหาในการทำงานนั้นกล่าวโดยสรุปมีสองอย่างได้แก่ ปัญหาที่เกิดจากงานกับปัญหาที่เกิดจากบุคคล ปัญหาทั้งสองอย่างนี้หากปล่อยทิ้งไว้ก็จะเป็นอุปสรรคขัดขวางความสำเร็จของงาน จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องแก้ไขโดยใช้เครื่องมือและวิธีการที่เหมาะสม กล่าวคือปัญหาที่เกิดจากงานต้องแก้ด้วยการนำความรู้ทั้งเชิงทฤษฎีและเชิงความชำนาญมาปฏิบัติแก้ไขให้ตรงจุด ส่วนปัญหาที่เกิดจากบุคคลต้องแก้ด้วยความการทำความเข้าใจและประสานประโยชน์ซึ่งกันและกัน โดยมีผลสำเร็จของงานเป็นเป้าหมาย จึงขอให้บัณฑิตทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการทำงาน รวมทั้งการแก้ไขอุปสรรคปัญหาที่จะมีมาในวันข้างหน้า เพื่อแต่ละคนจะได้สามารถประกอบกิจการงานให้บรรลุถึงความสำเร็จและความเจริญได้ โดยไม่ย่อท้อถอยหลัง
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางไทย พี บี เอส ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและนครพนม เวลา สิบนาฬิกาห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษา มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี อำเภอวารินชำราบ ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้ ห้าสิบห้า โดยปีนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาแพทยศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จำนวนหนึ่งคน และผู้ประกอบคุณงามความดีแก่ส่วนรวมเข้ารับพระราชทานรางวัลรัตโนบลจำนวนสองคน รวมทั้งมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน สองพันแปดร้อยเจ็ด คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่าปัญหาในการทำงานนั้นกล่าวโดยสรุปมีสองอย่างได้แก่ปัญหาที่เกิดจากงานกับปัญหาที่เกิดจากบุคคล ปัญหาทั้งสองอย่างนี้หากปล่อยทิ้งไว้ก็จะเป็นอุปสรรคขัดขวางความสำเร็จของงานจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องแก้ไข โดยใช้เครื่องมือและวิธีการที่เหมาะสม กล่าวคือปัญหาที่เกิดจากงานต้องแก้ด้วยการนำความรู้ทั้งเชิงทฤษฎีและเชิงความชำนาญมาปฏิบัติแก้ไขให้ตรงจุดส่วนปัญหาที่เกิดจากบุคคลต้องแก้ด้วยการทำความเข้าใจกันและประสานประโยชน์ซึ่งกันและกันโดยมีผลสำเร็จของงานเป็นเป้าหมาย เวลา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดนครพนม จากนั้นเวลา สิบนาฬิกาห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษา มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี อำเภอวารินชำราบ ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยห้าสิบห้า ซึ่งมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์หนึ่งคน และมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมทั้งสิ้น สองพันแปดร้อยเจ็ด คน ในการนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทความว่า คงจะทราบกันดีว่าในชีวิตการทำงานของคนเรา ที่จะให้มีแต่ความราบรื่นสะดวกสบายอยู่ตลอดเวลาคงเป็นไปไม่ได้ ย่อมต้องมีปัญหาและอุปสรรคต่างๆผ่านเข้ามาอยู่เสมอ ปัญหาในการทำงานนั้นกล่าวโดยสรุปมีสองอย่างได้แก่ ปัญหาที่เกิดจากการงานกับปัญหาที่เกิดจากบุคคล ปัญหาทั้งสองอย่างนี้หากปล่อยทิ้งไว้ก็จะเป็นอุปสรรคขัดขวางความสำเร็จของงาน จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องแก้ไข โดยใช้เครื่องมือและวิธีการที่เหมาะสม กล่าวคือ ปัญหาที่เกิดจากงานต้องแก้ด้วยการนำความรู้ทั้งเชิงทฤษฎีและเชิงความชำนาญมาปฏิบัติแก้ไขให้ตรงจุด ส่วนปัญหาที่เกิดจากบุคคลต้องแก้ด้วยการทำความเข้าใจกันและประสานประโยชน์ซึ่งกันและกัน โดยมีผลสำเร็จของงานเป็นเป้าหมาย จึงขอให้บัณฑิตทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการทำงาน รวมทั้งการแก้ไขอุปสรรคปัญหาที่จะมีมาในวันข้างหน้า เพื่อแต่ละคนจะได้สามารถประกอบกิจการงานให้บรรลุถึงความสำเร็จและความเจริญได้ โดยไม่ย่อท้อถอยหลัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมรับชมข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้ กับคุณกันตชาติเกษมสันต์ ณ อยุธยา และดิฉันบุญธริกาเอี่ยมคงศรีค่ะ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและนครพนม จากนั้นเวลา สิบนาฬิกาห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีอำเภอวารินชำราบในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้ ห้าสิบห้า โดยปีนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาแพทยศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จำนวนหนึ่งคน และผู้ประกอบคุณงามความดีแก่ส่วนรวมเข้ารับพระราชทานรางวัลพระโนบล จำนวนสองคนรวมทั้งมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน สองพันแปดร้อยเจ็ด คน โอกาสนี้ได้พระราชทานพระราชโอวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่าบัณฑิตทั้งหลายกำลังจะออกไปประกอบอาชีพการงานสร้างตัวสร้างฐานะคงจะทราบกันดีว่าในชีวิตการงานของคนเราที่จะให้มีแต่ความราบรื่นสะดวกสบายอยู่ตลอดเวลาคงเป็นไปไม่ได้ย่อมต้องมีปัญหาและอุปสรรคต่างๆผ่านเข้ามาอยู่เสมอ ปัญหาในการทำงานนั้นกล่าวโดยสรุปมีสองอย่างได้แก่ปัญหาที่เกิดจากการงานกับปัญหาที่เกิดจากบุคคลปัญหาทั้งสองอย่างนี้หากปล่อยทิ้งไว้ก็จะเป็นอุปสรรคขัดขวางความสำเร็จของงานจึงจะเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องแก้ไขโดยใช้เครื่องมือและวิธีการที่เหมาะสมกล่าวคือปัญหาที่เกิดจากงานต้องแก้โดยการนำความรู้ทั้งเชิงทฤษฎีและเชิงความชำนาญมาปฏิบัติแก้ไขให้ตรงจุดส่วนปัญหาที่เกิดจากบุคคลต้องแก้ด้วยการทำความเข้าใจกันและประสานประโยชน์ซึ่งกันและกันโดยมีผลสำเร็จของงานเป็นเป้าหมาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำช่วงที่สองช่องเจ็ดสีนะคะ ช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในวันนี้ดัง เวลา สิบนาฬิกาห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษา มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี อำเภอวารินชำราบ ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในการนี้ได้พระราชทานปริญญา ปริญญาบัตรแพทยศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่แพทย์หญิงซินเทค่า ชาวกะเหรี่ยง จากสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา รางวัลรัตนโนบล ซึ่งมอบแก่ผู้ทรงคุณวุฒิสองคน ที่ประกอบคุณงามความดีจนเป็นที่ประจักษ์ และมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก โทและตรี เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม สองพั พันแปดร้อยเจ็ด คน ในการนี้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญว่าบัณฑิตทั้งหลายกำลังจะออกไปประกอบอาชีพการงานสร้างตัวสร้างฐานะคงจะทราบกันดีว่าในชีวิตการทำงานของคนเราที่จะให้มีแต่ความราบรื่นสะดวกสบายอยู่ตลอดเวลาคงเป็นไปไม่ได้ย่อมต้องมีปัญหาและอุปสรรคต่างๆผ่านเข้ามาอยู่เสมอปัญหาในการทำงานนั้นกล่าวโดยสรุปมีสองอย่างได้แก่ปัญหาที่เกิดจากงานกับปัญหาที่เกิดจากบุคคลปัญหาทั้งสองอย่างนี้หากปล่อยทิ้งไว้ก็จะเป็นอุปสรรคขัดขวางความสำเร็จของงานจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องแก้ไขโดยใช้เครื่องมือและวิธีการที่เหมาะสมกล่าวคือปัญหาที่เกิดจากงานต้องแก้ด้วยการนำความรู้เชิงทฤษฎีและเชิงความชำนาญมาปฏิบัติแก้ไขให้ตรงจุดส่วนปัญหาที่เกิดจากบุคคลต้องแก้ไขด้วยการทำความเข้าใจกันและประสานประโยชน์ซึ่งกันและกันโดยมีผลสำเร็จของงานเป็นเป้าหมายจึงขอให้บัณฑิตทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการทำงานรวมทั้งการแก้ไขอุปสรรคที่จะตามมาในวันข้างหน้าเพื่อที่แต่ละคนจะได้สามารถประกอบกิจการงานให้บรรลุถึงความสำเร็จและความเจริญได้โดยไม่ย่อท้อถอยหลัง
ทรงเป็นนิยามแห่งความดี เป็นอัญมณีที่เลิศล้ำสดสวยใสกระจ่างสว่างด้วยธรรม ด้วยน้ำพระทัยที่เมตตา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชาหวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้จึงโชคดีที่แผ่นดิน นี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี เวลา สิบนาฬิกาห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษา มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี อำเภอวารินชำราบ ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าโดยมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์จำนวนหนึ่งคน มีผู้ประกอบคุณงามความดีแก่ส่วนรวมเข้ารับพระราชทานรางวัลรัตโนบลจำนวนสองคน และมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ปริญญาโทและปริญญาตรี เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน สองพันแปดร้อยเจ็ด คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่าบัณฑิตทั้งหลายกำลังจะออกไปประกอบอาชีพการงานสร้างตัวสร้างฐานะคงจะทราบกันดีว่าในชีวิตการงานของคนเราที่จะให้มีแต่ความราบรื่นสะดวกสบายอยู่ตลอดเวลาคงเป็นไปไม่ได้ย่อมต้องมีปัญหาและอุปสรรคต่างๆผ่านเข้ามาอยู่เสมอ ปัญหาในการทำงานนั้นกล่าวโดยสรุปมีสองอย่างได้แก่ปัญหาที่เกิดจากงานกับปัญหาที่เกิดจากบุคคลปัญหาทั้งสองอย่างนี้หากปล่อยทิ้งไว้ก็จะเป็นอุปสรรคขัดขวางความสำเร็จของงานจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องแก้ไขโดยใช้เครื่องมือและวิธีการที่เหมาะสมกล่าวคือปัญหาที่เกิดจากงานต้องแก้ด้วยการนำความรู้ทั้งเชิงทฤษฎีและเชิงความชำนาญมาปฏิบัติแก้ไขให้ตรงจุดส่วนปัญหาที่เกิดจากบุคคลต้องแก้ด้วยความการทำความเข้าใจและประสานประโยชน์ซึ่งกันและกัน โดยมีผลสำเร็จของงานเป็นเป้าหมายจึงขอให้บัณฑิตทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการทำงานรวมทั้งการแก้ไขอุปสรรคปัญหาที่จะมีมาในวันข้างหน้าเพื่อแต่ละคนจะได้สามารถประกอบกิจการงานให้บรรลุถึงความสำเร็จและความเจริญได้โดยไม่ย่อท้อถอยหลัง